พี่ไม่ไหวแล้ว
ที่รักผมกลับมาแล้ว
อย่าชี้ใหญ่นะเรา
นิดนึง
อ้าวที่รักกลับมาแล้วเหรอ
นี่ใครอ่ะ
อ๋อคนนี้เพื่อนสนิทฉันเองค่ะเขาชื่อจอนนะ
ใช่ครับพี่สวัสดีครับพี่ผมเพื่อนสนิทแฟนพี่เองนะครับ
เพื่อนสนิทอะไรกันทำไมออกมาจากห้องนอนนี่หมายความว่าไงคิม
พี่พูดอะไรพี่ช่วยให้เกียรติเพื่อนฉันด้วยนะฉันไม่แค่ให้เขามาซ่อมท่อน้ำให้เราพี่คิดอะไรบ้าๆนะ
คิม เราขอตัวก่อนนะถ้ามีอะไรให้ช่วยก็โทรมาได้ตลอดนะพี่ครับขอตัวนะครับ
เดี๋ยวฉันไปส่งแกที่หน้าบ้านนะ หลบไป
โอ้ย เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
ฮัลโหลว่าไงคะตัวเอง
ฮัลโหลตัวเองตัวเองทำอะไรอยู่เหรอเขาคิดถึงมากเลยอ่ะ
คิดถึงแล้วทำไมไม่มาหาเขาอ่ะ
ตอนนี้เขาก็อยู่หน้าบ้านตัวเองแล้วนะ
จริงเหรอคะตัวเองงั้นตัวเองรีบขึ้นมาเลยนะ
ได้จ้ะเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปแล้วนะ เออตัวเองแล้วแฟนตัวเองจะกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ
น่าจะดึกๆอ่ะตัวเอง
โอเคโอเคงั้นพี่ขึ้นไปแล้วนะ
จ้าจ้า เชิญค่ะ
ตัวเอง ดูนี่อะไร
โหตัวเองเขาอยากได้พอดีเลยอ่ะ
พี่ไม่ไหวแล้ว
หนูเมื่อยไปทั้งตัวแล้วเนี่ยพี่ อ้าวพี่ช้างพี่กลับมาแล้วเหรอ
ใช่ นี่เพื่อนเธอมาซ่อมท่อใช่ไหม ตัวเปียกไปทั้งตัวเลย
ใช่ครับพี่ ผมมาซ่อมท่อครับ คิมบอกว่าท่อห้องน้ำมันเสียอีกแล้ว ผมก็เลยมาซ่อมให้ครับ
ใช่ค่ะพี่ท่อห้องน้ำห้องเราอ่ะมันเสียแล้วหนูนี่เบื่อจริงๆเลย
ทำไมพี่เข้าห้องน้ำทำไมพี่ไม่เห็นเลยท่อมันเสีย พวกมึงสองคนเนี่ยอยู่อ้างได้แล้ว มึงคิดว่ากูไม่รู้อ่ะว่าพวกมึงมากินกันในห้องกูอ่ะ
นี่พี่ พี่พูดแบบนี้มันหมายความว่าไง
มึงหุบปากมาเลย
พี่ฉางพี่เป็นไรมากปะก่อนที่จะพูดอะไรอ่ะหัดให้เกียรติเพื่อนฉันบ้างนะ
ให้เกียรติงั้นเหรอ มึงเคยให้เกียรติกูบ้างไหม กูออกไปทำงานนอกบ้านแทบเป็นแทบตาย แต่สุดท้าย มึงกลับพามันมากินห้องกูเนี่ยนะ
พี่พูดนี้พี่หมายความว่าไงพี่พูดแบบเนี้ยหนูเพื่อนเสียหายนะก่อนที่พี่จะพูดอะไรอ่ะพี่มีหลักฐานไหม
หลักฐานงั้นเหรอ ได้ เดี๋ยวกูจะให้พวกมึงได้ดู ไป นี่ไงหลักฐาน
นี่มาอะไรกันพี่กล้าทำนี้กับหนูเหรอ
หลักฐานแค่เนี้ยพอไหม กูขอถามหน่อยนะ ในสายตามึงอ่ะ กูเป็นเหี้ยอะไรวะ ที่กูทำงานแทบเป็นแทบตาย ก็เพื่อครอบครัวไม่ใช่เหรอ แต่มึงกลับพาผู้ชายมากินในห้องกู มันหมายความว่าไงวะ
หมายความว่าไงงั้นเหรอวันๆพี่ก็ทำแต่งานอะไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกนะที่อยากอยู่กับพี่อะ
มึงยังมีหน้ามาพูดแบบนี้กับกูอีกเหรอ ที่กูทำงานไม่ใช่เพื่อมึงเหรอ มึงอยากได้อะไร มึงอยากกินอะไรกูพามึงกินทั้งหมดเลย แต่มึงกลับทำแบบนี้กับกู จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ
พี่ฉาง ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ให้โอกาสฉันนะพี่
มึงไม่ต้องมาขอโทษกูหรอกเว้ย กูไม่ทำอะไรพวกมึงสองคนหรอก เพราะกำใช้กำลังอ่ะ มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดีเว้ย แต่กูจะเอาคลิปเนี่ย ไปให้พ่อกับแม่มึงได้ดูว่ามึงเป็นผู้หญิงแบบไหนไง
อย่านะคะพี่
แล้วต่อจากเนี่ย มึงออกไปใช้ชีวิตอยู่กับมันเลย เก็บข้าวของของมึงออกไปอยู่กับมันเลย แล้วมึงก็ไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก ไปดิ